อิติปิโส ภะคะวา อะระหังวาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ วาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาเวชาจารณะสัมปันโน วาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาสุขโตวาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาโลกวิทูวาตโส ภะคะวา อะระหันตังสรณังคาชามิอะระหันตังศิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคาชามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิเวชาจารณะสัมปันนังสรณังคาชามิเวชาจารณะสัมปันนังศิรสานามามิโสคตังสรณังคาชามิโสคตังศิรสานามามิโลกวิทังสรณังคาชามิโลกวิทังศิรสานามามิอิติปิโส ภะคะวาอนุตตร วาตโสภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาปุริสธรรมสารติวาตโส ภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมนุสสานังวาตโส ภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธ วาตโส ภะคะวา อนุตตรังสรณังคาชามิอนุตตรังศิรสานามามิปุริสธรรมสารถิสรณังคาชามิปุริสธรรมสารถิศิรสานามามิสัทธาเทวมนุสสานังสรณังคาชามิสัทธาเทวมนุสสานังศิรสานามามิพุทธังสรณังคาชามิพุ ทธังศิรสานามามิอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโรภะคันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวทนาขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัญญาขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาสังขารขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวนญาณขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปฐเวธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวนญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจากวารธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจาตุมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตาวเตงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนมานรติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปรเนมิตวสวัตติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากามาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโรปาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอโรปาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลกุตรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัทมฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทุติยฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตติยฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุตฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจมฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสาจัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวนญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาเกณจัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาปาติมาคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาสกิทาคามิมาคทาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิมาคทาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหะตมาคทาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาปาติภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคามิภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหะตภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนกุศลธรรมาอิติปิโสภะคะวาอาอายาวชีวังพุทธังสรณังคาชามิชัมโพธิปัญจเอสโรกุศลธรรมานะโมพุทธายนะโมธรรมายนะโมสังฆายปัญจพุทธานะมามิหังอาปามจุปฏิมาสังอังกุสังวิทาปุกยปะอุปสัชสะเหปาสายโสโสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภวจนาวิเวอสังวิสุโลปุสปุภะอิสวาสุสุสวาอิกุสลาธรรมาเจติวิอาทิอิติปิโสภะคะวาอะระหังอาอายาวชีวังพุทธังสรณังคาชามิสาโพธิปัญจเอสโรธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวชีวังพุทธังสรณังคาชามิจาโตมหาราชิกาเอสโรกุศลธรรมาอิติเวชชาจารณสัมปันโนอุยาวเชวังพุทธังสรณังคาชามิตาวเตงสาเอสโรกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิโทมหาเอโอ ยาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิยามาอิสโรกุศลธรรมาพระมาสัทธปัญจสัตตสัตตาปารมีอนุตตรยมกขยาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิตุสิตาอิสโรกุศลธรรมาปุยปกปุริสธรรมสารถิยาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิเนมานรติอิสโรกุศลธรรมาเหตุโปวสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิปรเนมิตวสวัตติอิสโรกุศลธรรมาสังขารขันโททุกขังอเนจังอนาตาโพธปพยาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิพรามาอิสโรกุศลธรรมานาทิปัจจยาเวนะปัญจภควตายาวเนพานังสรณังคาฉามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะโพธิลาโภกลาการกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเวติเวติเวติเมติเมติเมติเจติเจติวาติวาติมยสุสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังพระมสาวังมหาพระมสาวังจักกวาติสาวังมหาจักกวาติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสาปุริสสาวังมหาสาปุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิเว ชาธารานังสาวังสัพพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสาวังกุณังวัชพลังเตชังวิริยังเสถิกามังธรรมังสัจจังเนพานังโมขังคุยหกังทานังเสลังปัญญาเนขังปุญญังภาคยังยสังตาปังสุขังสิริโรปังจตุเวสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะทุกขังอเนจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเวนญาณขันโทนะโมอิติปิโสภะคะวานะโมธัมมัสสะทุกขังอเนจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเวนญาณขันโทนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมสังฆาสะทุกขังอเนจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเวนญาณขันโทนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหปเรตังนะโมพุทธายมะอุทุขังอเนจังอนาถายาวตาสหายโยนะโมอุอะมะทุขังอเนจังอนาตาอุอะมะอวันทานะโมพุทธายนะอคตินิสรณะอารปคุทังมะอุทุขังอเนจังอนาตา